เปลี่ยนจากบ้านเช่าเป็นบ้านเรา ใครที่อยากเริ่มต้นมีบ้านในราคาที่จับต้องได้ ต้องไม่พลาดหลังนี้เลยทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวที่หน้าบ้านกว้างถึง 6 เมตร จอดรถได้ 1-2 คัน บ้านดีทำเลคุณภาพ ไปชมด้านในกันเลยค่ะ ทาวน์เฮาส์2ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มุมนี้จัดวางโซฟามุมนั่งเล่นหรือรับรองแขก มีระยะวางทีวีจอใหญ่ที่กำลังพอดีสายตา ถัดมามุมนี้วางโต๊ะรับประทานอาหาร ขนาด 2-3 ที่นั่งกำลังอบอุ่น ห้องน้ำถูกแยกออกมาเป็นสัดส่วน พร้อมสุขภัณฑ์ให้แบบนี้เลย ด้านหลังมีพื้นที่กว้างๆ เชื่อมต่อไปถึงโซนหน้าบ้าน จะต่อเติมเป็นครัวไทยก็ได้นะ มีพื้นที่ซักล้างให้พร้อมแล้ว ไปต่อกันที่ห้องนอนแรกของเรากันค่ะ ห้องนี้จะอยู่โซนหน้าบ้าน ซึ่งทั้งสองห้องจะมีขนาดใกล้เคียงกันเลย ห้องนอนที่2ของเราจะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้าน จะทำเป็นห้องนอนของลูกๆ หรือคนในครอบครัวก็ลงตัว ทาวน์เฮาส์ในฝัน ทำเลดีมีคุณภาพ ราคาล้านนิดๆ ต้องที่นี่เลยค่ะ